สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกท่านนะครับ ข่าวล่ามาแรงเนาะวันนี้ หลังจากที่เมื่อวานน้องอุ๋งอิ๋งเนาะไปร่วมงานสปอนเซอร์เนาะสินค้าตัวใหม่ ที่ได้ว่าจ้างน้องอุ๋งอิ๋ง ให้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับของเถ้าแก่น้อยเนาะวันนี้ก็ข่าวล่ามาแรงเลยนะครับเพจดังคนลูกทุ่งก็ได้ออกมาเปิดเผยค่าตัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เปิดค่าตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรับงานพรีเซนเตอร์สินค้าแบรนด์ดังสนนราคาเจ็ดหลัก ถ้าลูกค้าซื้อแพ็คพ่วงกับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะขยับราคาขึ้นอีก เรียกว่าบุญสัมพันธ์ให้มาพบกันจริงๆ ระหว่างบอสโจโยมนินและอุ๋งอิ๋งดวงเสริมกันรวยจริงๆข่าวนี้ก็ทำให้บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ดีใจเนาะปลื้มใจยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ค่าตัวเจ็ดหลักนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับนางเอกหมอลำน่าจะเป็นคนแรกเนาะของวงการหมอลำเลยอะที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าดังเนาะสินค้าแบบว่าระดับโลกเลยอะเถ้าแก่น้อยนี่นะส่งสินค้าออกไปขายในทั่วโลกเลยนะครับเมื่อวานก็ไปไลฟ์สดร่วมกับเถ้าแก่น้อยเนาะยอดคนดูคนกดใจให้นี่โอ้ยทะลุทะลวงเลยนะครับทำให้ตะกร้าแตกจึงได้เป็นพรีเซนเตอร์ของเถ้าแก่น้อยไปโดยปริยายนะครับนี่แหละครับจุดเด่นจุดดังของน้องอุ๋งอิ๋งนะถ้าหากว่าน้องไม่เด่นไม่ดังจริงนะคงไม่มีสปอนเซอร์ตัวไหนเข้ามาหาง่ายๆนะครับสำหรับบรรดาศิลปินต่างๆเนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยทำตามที่พูดไว้นะที่บอกว่าจะพาพ่อรวยพาพ่อปังนะครับตอนนี้เริ่มขยับขยายเริ่มเป็นจริงเป็นจังนะก็ภาพยนตร์ก็เริ่มที่จะถ่ายทำแล้วเห็นไหมยังไม่ทันที่จะถ่ายทำเท่าไหร่เลยมีแต่คนจองคิวกันยาวเหยียดเลย เห็นไหมขายอ้อนะครับก็เป็นที่น่าชื่นชมเนาะสำหรับบรรดาพ่อแม่ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะที่ได้รับข่าวนี้กันนะอันนี้มันเป็นบุญสัมพันธ์เนาะระหว่างพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับมันเหมือนกับว่าโชคชะตานี้กำหนดมาแล้วว่าให้สองคนนี้ต้องมาเจอกันมาพบกันมาเป็นพ่อลูกบุญธรรมกันถึงจะพากันปังพากันเฮงพากันดังนะครับ หากว่า ก่อนหน้านั้นถ้าน้องอุ๋งอิ๋งไปอยู่วงอื่นนะอาจจะไม่ดังเปรี้ยงปร้างแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้มันเหมือนชะตากำหนดนะเหมือนกับว่า พ่อโจเนี่ย ตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยรอน้องอุ๋งอิ๋งมานะ เอฟ ซี ฟังชื่อดีๆนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เนี่ยก็น้องอุ๋งอิ๋งมาช่วงอายุสิบหกปีดูตาเห็นไหม มาพ่อโจ หลังห้านนะ แม่หน่อยพ่อเอกพากันมา คุยกันสองสามคำไม่ ไม่ไม่นานนะคุยกันนะ บอโจก็ให้น้องอุ๋งอิ๋งขึ้นออดิชั่นหน้าเวทีเลยอ่ะ คิดดู แค่เพียงก้าวแรกขึ้นไปร้องเพลง แสงตะเวนจ้าใช่ไหม พ่อโจนี่ฟังแล้วถึงกระทึ่งเลยอ่ะ บอโจบอกว่าอืมตัวเล็กนิดเดียวเสียงพลังช้างมีของมีของเนี่ย บอโจยังยิ้มเลย นะวินาทีนั้นบอโจน่าจะ ตัดสินใจรับน้องแล้วล่ะ ถึงบอกว่าน้องมีของมีของนะเนี่ยมัน มันบ่งบอกถึงว่าเขากำหนดให้มาเจอกันนะ ชื่อวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เหมือนกัน สัมพันธ์กับน้องนั่นแหละสาวน้อยก็สาวน้อยจริงๆ ใช่ไหมมาตอนอายุสิบหกปีใช่ไหมพอดีเหมาะเจาะเลยสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่แหละ ตัวนี้เป็นไงอุ๋งอิ๋งก็คือโลโก้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คืออุ๋งอิ๋งเห็นไหม มันเหมาะเจาะนะครับอันนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะแต่มันเป็น ชะตากำหนดแล้วนะ ทุกวันนี้ ไม่ว่าสื่อต่างๆนะ ที่ให้ความสนใจน้องอุ๋งอิ๋งนะ สนใจแล้วก็ให้ความสนใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะไม่ใช่ว่าสนใจแต่น้องอุ๋งอิ๋งคนเดียวนะ ทั้งทีมงานนั่นแหละนะ แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นตัวชูวงนะตัวชูวง เข้ามาก็พาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ เจริญขึ้นเจริญขึ้นนะโด่งดัง มีงานเข้านี่ไม่ขาดสายเลยนะครับไม่มีงานว่างแม้แต่วันเดียวนะครับ นอกจากมาเกิด มีปัญหาฝนตกยกเลิกนั่นก็ว่าไป อันนี้ก็ต้องรอดูว่านี้วันปิดวงนี้ พ่อโจนี่จะเซอร์ไพรส์น้องอุ๋งอิ๋งยังไงเนาะอยากจะเห็นจริงๆเลย วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย นะวันปิดวง ปีที่แล้วน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เกือบสามล้านเนาะ สำหรับผลงานเพลงต่างๆที่พ่อโจจัดให้น้องอุ๋งอิ๋งก็ปีนี้ก็หลายเพลงเนาะ หลายเพลงเลย โดยเฉพาะเพลงที่ ขึ้นชื่อของน้องอุ๋งอิ๋งที่เอาชีวิตจริงของน้องอุ๋งอิ๋งมาแต่งเป็นเพลงเนาะ หอบฝันมาหลังฮ้านมันเหมาะเจาะกับ สถานการณ์จริงๆเลยนะเอาชีวิตจริงของน้องอุ๋งอิ๋งมาเป็นบทเพลงเลยอะเพลงก็เพราะนะครับ ทุกวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีใครชอบเอาน้องอุ๋งอิ๋งไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอะไรก็ตามเนาะบางคนก็แซะ แซะบุรีน้องเนาะแต่ว่าอันนี้แหละครับของจริง คนดังจริงไม่จำเป็นต้อง อ่าพูดมากนะ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาประชาชนนะครับ สินค้า เข้ามาสองตัวแล้วเห็นไหมภายในหนึ่งปี นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับศิลปินที่ เข้าวงการใหม่ๆเนี่ยจะมีสปอนเซอร์หรือว่าสินค้านี่ จ้างนะว่าจ้างให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์นี่ไม่ง่ายเลยนะครับบางคนสี่ห้าปียังไม่ได้ สินค้าสักตัวเลยนะมาจ้างเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะครับ อันนี้แหละครับบุญสัมพันธ์ ของพ่อลูกเนาะ พ่อโจก็ได้ปูทางไว้ให้น้องอุ๋งอิ๋งไว้แล้ว นะน้องอุ๋งอิ๋งก็มาสานต่อกับพ่อ พ่อเป็นผู้สรรหางานลูกสาวเป็นผู้ สนับสนุน จะพาวงกรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเจริญรุ่งเรืองต่อไปไปพร้อมกันนะครับ นี่เป็นคำพูดของบอสโจที่พูดกับลูกสาวเนาะ นี่รู้สึกจะออก รายการทีวีช่องอะไรเนาะผมจำไม่ได้นานแล้ว ที่พิธีกรอ่ะ ถามน้องอุ๋งอิ๋งว่า วันนี้หนูมีโอกาสแล้วจะพูดอะไรกับพ่อเปิดใจ อะไรกับพ่อโจไหม เห็นไหม แววตาน้องอุ๋งอิ๋งนี่ซาบซึ้งพ่อโจมากเลยนะครับกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลย พูดว่า ลาเองก็บ่คาดคิดไม่คาดคิดว่า จะได้รับโอกาสดีๆจากพ่อโจแบบนี้อ่านะพูดทั้งน้ำตาเลยอ่ะ ลาเองก็แค่เข้ามา อยากจะมีงานทำเพื่อหาเงินช่วยเหลือพ่อแม่ ช่วยครอบครัวไม่ได้คาดคิดว่าจะมาโด่งดังอะไรนะ อืม วันนั้นน้องอุ๋งอิ๋งร้องนะโอ้ ทำเอาสตูดิโอนี่อึ้งนะน้ำตาไหลบรรดา เอฟ ซี ต่างๆนี่น้ำตาไหลกันเลยอ่ะนะ นี่แหละครับ บุญภาวาสนาส่งสองพ่อลูกคู่บุญคู่บารมีจะพากันร่ำรวยนะครับเราก็รอเนาะติดตามดูหนังคายอ้อว่าจะทะลุห้าร้อยล้านไหม ตามที่มีคนบนไว้นะครับว่าหาก ยอดทะลุห้าร้อยล้านนี่จะต้องโกนหัวบวชให้สามวันนะครับ คง ไม่แคล้วต้องได้บวชแน่นอน <laughs> ดูท่าทางนะเนาะอืม นี่แหละครับ ความเจริญรุ่งเรืองขององค์กรแล้วก็มีบุคลากรที่ดีแล้วก็มีตัว ศิลปินที่ชูวงอย่างน้องอุ๋งอิ๋ง